ในช่วงเส้นทางการค้าวันนี้ ดิฉันอยู่ที่จังหวัดดงทับทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามนะคะ ทำไมเราถึงมาอยู่ที่จังหวัดดงทับทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม เพราะว่าสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำเพราะว่าปลูกข้าวเป็นหลักในจังหวัดนี้นะคะ และสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าจังหวัดนี้ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากประเทศไทยค่ะ เอ๊ะแล้วเราจะรู้ไว้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เราต้องมาถามกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องทางนี้โดยเฉพาะนะคะ คุณฝามทานตุ่งประธานกรรมการบริหารบริษัทปุ๋ยเวียดนามค่ะ สวัสดีค่ะสินจาว
Gracias.
ค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือผู้แปลภาษานะคะ คือน้องงาค่ะสวัสดีค่ะน้องงา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คำถามแรกเลยนะคะที่อยากจะถามนะคะว่าความเป็นมาของบริษัทปุ๋ยเวียดไทยนั้นเป็นอย่างไรคะ
Anh hãy kể về lịch sử hình thành công ty Việt Thái.
À, bắt đầu từ uh, Umada
ท่านผู้ ชมครับคุณตรงได้บอกพวก
à, mời gọi một người bạn giới thiệu sang Bangkok
เราว่าเริ่มแรก นั้นคุณ ตรงอยู่ที่จังหวัดดงทับ และคุณอุมาดาซึ่งเป็นเจ้าของ
tìm hiểu về cái phân trồng ngọc mà chính từ Umada chọn Đồng Tháp.
ปุ๋ยอินทรีย์จาก ประเทศไทยกำลังหาตัวแทนอยู่ครับ
Thì tôi trước đây là kinh doanh ngành ô tô,
เพื่อนคุณตรงเลย แนะนำให้รู้จักคุณอุ มาดาจากนั้นก็ได้ทดลองใช้ปุ๋ยก่อน
taxi. Sau đó tôi tìm hiểu được cái phân hữu cơ sinh học trồng ngọc
ซึ่งเห็นว่าดี มากคุณตรง เลยประทับ ใจ เลยมาทำตลาดปุ๋ยอินทรีย์ที่ช่วย
nó là
ฟื้นฟูคุณภาพ
hiệu quả rất tốt cho người nông dân.
ดินของเราให้ดีขึ้น และเกษตรกร
Chính vì thế chúng tôi bỏ hết tất cả những cái ngành kinh doanh ô tô và taxi.
สามารถปลูกข้าวได้ ผลผลิตที่ดี และได้ผลผลิตที่ปลอดสารพิษด้วยครับ
คุณตุ่มนะคะได้ลงทุนยกเลิกธุรกิจเลิกทำกิจการเกี่ยวกับรถทุกอย่างเลยมาทำปุ๋ยกันเจียวเพราะว่าข้อหนึ่งก็คือว่าเขาเห็นในศักยภาพของปุ๋ยที่ทางคุณอุมดาให้ลองดูมานะคะและทำไมเขาถึงได้เลือกใช้ยี่ห้อปุ๋ยยี่ห้อมังกรไข่มุกค่ะ
Hiện nay xu thế hội nhập, à, cơ cấu nền nông nghiệp Việt Nam nói chung và khu vực mà toàn cầu hiện nay, chương trình mà chúng ta biến đổi khí hậu toàn cầu, chúng ta phải chống mà tìm cách để
คุณตรงได้บอกว่าใน ตลาดเวียดนาม นั้นมีปุ๋ยเคมีห้าพัน กว่ายี่ห้อ และปุ๋ยอินทรีย์ มีร้อยกว่า ยี่ห้อแต่เลือกใช้ปุ๋ยมังกรไข่มุกจาก คุณอุมาดา
à, là sản,
เพราะเป็น ปุ๋ยชีวภาพ
à, sản xuất theo cái hướng bền vững.
ครับและผ่านการตรวจสอบ รับรองด้วยการได้ใช้
Đây là cái loại phân hữu cơ sinh học mà chúng tôi chọn,
ปุ๋ยยี่ห้อนี้จะทำให้พืช แข็งแรง
à, nó là hữu cơ sinh học.
บำรุงดินและทนต่อการ
Còn những dòng hữu cơ khác mà trên thị trường Việt Nam
เปลี่ยนแปลงจากภาวะ โลกร้อนด้วยครับ
ที่ว่าได้รับการรับรองนี่คือรับรองจากที่ไหนยังไงบ้างคะ
Hả?
khi mà cái hữu cơ sinh học
Từ đâu vậy anh?
ในเดือน สิงหาคมสองพันแปด
à, được về Việt Nam
ได้รับการ รับรองการ
thì vào tháng tám hai nghìn không trăm lẻ tám
อนุญาตจากกระทรวงเกษตรกรรมและ พัฒนาชนบทของเวียดนามให้สามารถขายปุ๋ยอินทรีย์ได้ครับ
thì được Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn mà
ที่ ตลาดเวียดนาม
ra có một cái quyết định là chấp nhận cho phép phân bón hữu cơ sinh học trồng ngọc.
ถ้าจะขายปุ๋ยยี่ห้อ ไหนจะต้องผ่าน การรับรองจากกระทรวงเกษตรกรรมครับ
และปุ๋ยประเทศไทยมียี่ห้อเดียวหรือมียี่ห้ออื่นคะปุ๋ย อินทรีย์
Đối với nhà
มี
Phần hữu
máy
ยี่ห้อเดียวคือปุ๋ยหลำ
cơ.
งอกมังกร
nhà máy sản xuất phân hữu cơ sinh học hiện
ไข่มุกจากเมืองไทย
Dạ.
nay
ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์จากประเทศไทยผ่านการรับรอง
là chỉ có một loại
Dạ.
ครับ
hữu cơ sinh.
จากการที่ว่าทำไมถึงได้ใช้ปุ๋ยยี่ห้อมังกรไข่มุกนี้จากประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือว่าได้รับการรับรองจากกระทรวงเกษตรและพัฒนาชนบทของประเทศเวียดนามเขา ซึ่งหมายถึงว่าปุ๋ยมีหลากหลายยี่ห้อแหละนะคะไม่ว่าเป็นร้อยยี่ห้อหรือเป็นพันยี่ห้อเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขาได้รับการรับรองจริงๆจากทางหน่วยงานราชการจริงๆแล้วเนี่ยเขาถึงจะทำแต่บังเอิญว่าในปุ๋ยอินทรีย์นั้นจากประเทศไทยมีเพียงยี่ห้อเดียวคือยี่ห้อมังกรไข่มุกนี้นะคะคุณตุ่งได้ตัดสินใจว่าจะทำตลาดในเรื่องของเกษตรกรรมตลาดปุ๋ยนี่แล้วเนี่ยแล้วเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จคะ
อืม
Trên cái thị trường nói về lĩnh vực nông nghiệp
ที่ตลาดเกษตรกรรมใน เวียดนาม
hiện nay thì cạnh tranh rất là lớn,
มีการ แข่งขันสูงดังนั้นคุณภาพปุ๋ยจะสำคัญอยากให้ชาวนารู้ว่า
rất là
ปุ๋ยอินทรีย์มังกร
quyết liệt.
ไข่มุกมีคุณภาพ
Mà chúng ta muốn đưa cái sản phẩm nào đó ra thị trường Việt Nam thì chúng ta đứng cái vị trí hàng đầu
ดีจึงเอาปุ๋ยให้ชาวนา ทดลอง ใช้ก่อนครับ และลองเปรียบเทียบกับปุ๋ยที่ เขาเคยใช้กันมาก่อน คุณ ตรง บอกว่าการ
là chúng ta phải giữ cái chất lượng là đưa lên cái hàng đầu.
พัฒนาตลาดอย่าง มั่นคงนั้น จะทำตามนโยบายรัฐบาล
Sau đó thì bà con nông dân sử dụng sản phẩm mình
ผู้เชี่ยวชาญ ชาวนา และนักธุรกิจ
là cho so sánh.
ร่วมกันพัฒนาเกษตรกรรมให้มั่นคงครับ ในตลาดปุ๋ยมังกรไข่มุกเป็นน้องใหม่ แต่ได้รับความสนใจจากเกษตรกร ชาวนาอย่างดี เขายังต้องเรียนรู้พัฒนาตลอดครับ เพราะเข้าสู่ตลาดโลกครับ และรัฐบาลสนับสนุนให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ คุณตรงมียุทธศาสตร์คือ เกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยเขาแล้วได้ผลผลิตดี คุณตรงจะเอาผลผลิตนั้นไปเข้าประกวดผลไม้ ประกวดข้าวครับ ซึ่งคณะกรรมการนั้นจะมีเจ้าของซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ จะรับซื้อในราคาสูง เพราะถือว่าผลผลิตนั้นใช้ปุ๋ยปลอดสารพิษครับ ผลผลิตที่เกษตรกรหรือชาวนาที่ใช้ปุ๋ยเขาได้รับรางวัล คุณตรงก็ถือว่าเขาก็ได้รับรางวัลด้วยครับ เวลาที่ชาวนาชาวสวนไปประกวด จะต้องมีใบประวัติว่าใช้ปุ๋ยยี่ห้ออะไร เวลาเท่าไหร่ด้วยนะครับ ถ้าชาวนาชาวสวนได้รับรางวัล ผลผลิตที่ดี ถือว่าปุ๋ยของเขาดี ถ้าชาวนาชาวสวนขายได้ราคาดี คุณตรงก็ถือว่าเขาก็ได้กำไร เพราะชาวนาจะใช้ปุ๋ยของเขามากยิ่งขึ้นด้วยครับ
โอ้แม่ท่านผู้ชมคะนับว่าเราได้ความรู้มากมายจากคุณตุ่งเลยนะคะในการทำตลาดปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้อมังกรไข่มุกนี้นะคะแต่นี่ท่านผู้ชมเรามีกระเป๋าเวียดนามห้าใบเอ๊ะแล้วเราจะแจกยังไงดีเราต้องถามคุณตุ่งว่าเงี้ยเดี๋ยวเราตอบคำถามดีไหมอะไรเงี้ยคุณตุ่งคะให้คำถามหน่อยนิดสิคะ
Cho xin hỏi là
ปุ๋ยอินทรีย์จากประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจาก
bạn xem này là trả lời đúng câu hỏi
กระทรวงเกษตรกรรมและพัฒนาชนบทยี่ห้ออะไรครับ
phân bón.
ส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส คำตอบและชื่อที่อยู่ของท่านมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก ว่าปุ๋ยอินทรีย์จากประเทศไทยยี่ห้อเดียวที่ได้รับรางวัลนั้นชื่ออะไรนะคะ กระเป๋านี้ก็จะเป็นของท่านนะคะงั้นวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณตุ่งมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาและให้ความรู้เคล็ดลับมากมายในการทำตลาดหวังว่าเราจะสามารถที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะงั้นเราขอขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมได้รับสาระน่ารู้จากรายการเรานะคะ สัปดาห์นี้แอนขออนุญาตลาไปก่อนแต่อย่างไรก็ตามท่านสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook หลอมใจไทยเวียดนามหรือไทยเวียดเฟรนชิพค่ะงั้นแอนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สานสัมพันธ์ไมตรีประเพณีศาสน วัฒนธรรม ช่วยนำพาสร้างศรัทธา สองแผ่นดิน ย้อนรอยการเวลา